สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เดี๋ยวสิมาหมกหม้อปลาพุงปลานี่ค่ะ พุงปลาแซลมอน อยู่บ้านนี่ร้านอาหารเขาบ่กินกันค่ะ ก็จะได้กันมากก็จะ ขอเขามาค่ะหมู่ให้มาเนี่ย มีพริกใบมะกรูดหอมๆในตัวกระเทียมใหญ่ผักชีลาว อันนั้นผักอีตูแช่แข็งค่ะ หอมแดงตะไคร้ บ่ใส่ก็ได้ค่ะ นี่ใส่แต่ผักหอมๆเน้นๆเลยก็ได้ค่ะ ไป เดี๋ยวหั่นตะไคร้ใส่หม้อจ้า โอ้ยหั่นตะไคร้หั่นตะไคร้ตำก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ตั้งไฟใส่เลยค่ะ ผ่านไปสิบห้านาทีมาค่ะ เริ่มเดือดแล้วก็ขนาดบ่ใส่น้ำเลยได้เนี่ย มันสุกแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวกัน ค่ะอันนี้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงจ้ะเห็นไหม ปลาสุกแล้วล่ะค่ะปลานี่เลียนไก่ไฟกะสุกแล้วค่ะมา เอาเฮ็ดปลาโคตรหลายบ่ได้ค่ะมันเนื้อปลามันเละเนาะเอาแบบแบบหมกหม้อสิเลยเห็นบ่แม่ขวัญบ่ได้ใส่น้ำเลยเด้มันก็มีน้ำจากผักจากปลาออกมาค่ะ เรียบร้อยจะซิมก่อนก็ได้ค่ะก่อนปรุงแต่ว่าแค่นี้ก็โอแล้วค่ะหอมมากฟุ้งฟิ้งมากจ้ะเรียบร้อยเห็นไหมกับข้าวเราทำง่ายๆจ้ะ ทำง่ายๆทำง่ายๆ ว่าผักก็เปื่อยดีแล้วเลิศเลอมากค่ะ มีน้ำอเจาะพอจำกับข้าวเหนียวเลยค่ะแซ่บๆจ้ะ เรียบร้อยจ้าเรียบร้อยค่ะ เลิศเลอเลิศเลอ ตักออกมาก็เลิศกำลัง เวอร์วังค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน